สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ มาแล้วล็อต2นะครับมาแล้วล็อต2นะครับ Lito นาบุกิจิกนะครับตัวใหม่ล่าสุดปี 2020 นะครับ ล็อตที่แล้วนี่ถ่ายรูปลงอย่างเดียวลงแค่รูปนะครับหมด2วันหมด นะล็อตนี้นะครับ จัดมาเพิ่มให้อีกสัก เวทละประมาณ15คันนะครับเวทละประมาณ15คันก็หมดนี่แล้วคงหมดแล้วล่ะครับคงไม่รู้จะหาที่ไหนมาให้แล้วนะครับกับ Lito นาบุกิจิกนะครับ นี่เดี๋ยวไล่ให้ดูความสวยกันนิดนึงคืออันที่แล้วเนี่ยผมถ่ายแค่รูปนิ่งนะครับ ถ่ายแต่ภาพนะครับยังไม่ทำคลิปเลยนะ หมดไปแล้ว โอ้แต่มันมาน้อยครับมันมาแค่อย่างละ5คันแต่รอบเนี้ยผมจัดให้นะครับเพราะเดี๋ยวมันจะเปิดฤดูทะเลแล้วนะครับฤดูจิก ก็ใครที่มองหาคันจิกสวยๆนะครับ ในงบที่มันไม่แพงนะครับ นะสเปคแบบแรงๆนะครับก็แนะนำตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไล่ให้ดูความสวยแบบ Full HD เลยอ้าวมาเดี๋ยวเริ่มจากด้ามกันเลยดีกว่านะครับ ท้ายนะครับท้ายจิกทรงสปอร์ตนะครับ blank เป็น X Cross ทั้งคันนะครับย้ำนะครับ blank เป็น X Cross ทั้งคันตัวนี้ ตีโลโก้นาบุกิมานะครับโลโก้นาบุกินะครับ ก็ด้ามทหาร สีฟ้านะครับพางสีฟ้าสวยๆนะครับ นี่ทูน่าคีบเหลืองนะครับโลโก้นาบุกิ resist ฟูจินะครับย้ำ resist ฟูจิตีโลโก้ริโต อย่างสวยครับดีไซน์เทพมากผมบอกเลยนะครับคือตัวนี้ผมไม่รู้ผมจะพูดยังไงนะแต่ผมบอกได้คำเดียวว่าโคตรสวยแค่นี้แล้วกันนะครับโคตรสวย นี่ blank เป็น X Cross ทั้งคันจริงๆเนี่ยเห็นไหมครับผมหมุนให้ดูนี่เห็นลาย X Cross แท้ๆเลยนะครับ Lito นาบุกิ Slow Pitch นะครับ นี่ไกด์ซิกทรง K รองรับสาย N และสาย PE แต่คงไม่มีใครใส่ N อยู่แล้วนะครับคงใส่แต่ PE นะแล้วก็ทนน้ำเค็มนะครับเพราะว่าเขาเป็นคันทะเลนะครับ เข้ามา2เวทนะครับเข้ามา2เวทนะครับ นี่ ความยาวอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับความยาว6ฟุต3ท่อนเดียวนะครับ PE 13 เหยื่อเริ่มต้น 80 ถึง 160 กรัมนะครับ Max Load 10 กิโล Max Load ก็คือยกลูกตุ้มนะครับ10 กิโลนะครับ PE 13 ยกได้10 กิโลโหแม่งเดี๋ยวนี้ ไม่ธรรมดาครับ blank X Cross จนถึงปลายเลยนะครับใส่ top อย่างดีมาให้แล้วนะครับใช้งานอย่างเดียวนะครับ อ้าวมาเรามาดูเจ้าตัวรุ่นพี่ของมันนะครับ PE4 เอางี้ผมเรียก PE3 กับ PE4 แล้วกันนะครับ นะเวลาเราทักเข้ามาเราก็แค่บอกว่าผมเอาคัน Lito Nabuki PE4 ครับผมเอา PE3 เนาะไม่ต้องมา 1.5 1 อะไรอย่างงี้นะมันเรียกลำบากนะครับแอดมินเขาจะได้ไม่งงด้วย นะ มา PE 1.5 ถึง 4 นะครับใช้เหยื่อเริ่มต้น 120 ถึง 220 กรัมนะครับ max load ที่ 12 กิโลโอ้แม่เจ้า คันแค่นี้เอง max load 12 กิโลครับ นี่ blank เล็กกว่านิ้วก้อยผมเยอะนะครับ จะเทียบให้ดูยังไงดี ปากกานะครับนี่ปากกาลูกลื่นนะครับเล็กกว่าปากกานะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่า blank เล็กกว่าปากกา แต่ว่า max load 10 กิโล 10 กิโลนี่ถ้าเป็นคันเมื่อก่อนนะครับ blank ต้องนิ้วก้อยแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ blank เล็ก เรียวเหนียวสปริงตัวดีนะครับ นะ ก็ไม่อยากให้พลาดนะครับใครที่มีทริปนะครับจะไปจิกนะครับ หลักแก๊สนะครับออกชายล่องหรือไปไหนนะครับก็จัดตัวนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าคุ้ม <coughs> ราคานะครับ เห็นมันสวยๆอย่างนี้สเปคอย่างนี้นะครับไม่เกิน 2,500 ย้ำครับไม่เกิน 2,500 บาทนะครับ คุณจะได้คันแบบโคตรสวยโคตรเทพโคตรหล่อนะครับถือไปไหนนี่ไม่เขินแน่นอนผมบอกได้เลยนะครับถือไปไหนนี่ไม่เขินแน่นอน นะ เดี๋ยวราคาเราไว้ท้ายคลิปแต่ก็ความจริงราคาเขาก็รู้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าครั้งที่แล้วขายไปภาพนิ่งนะครับเรียบร้อยหมดไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรเอาไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกราคาให้ฟังนะครับ เดี๋ยวเราต้องลอง action กันก่อนเราต้องลอง action กันก่อนนะ โอเค มา ถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยเหมือนเดิมนะครับช่วงที่ทุกคนรอคอย นี่ ก็เอางี้เดี๋ยวให้ดูความสวยอีกรอบนึงนะ ไล่มาจากด้ามเลยครับปั๊บ X Cross ทั้งคันนะครับนี่ รีซีทแต่ง โฟม EVA ลายพรางสีดำฟ้านะครับสวยๆตัดด้วยดิ้นสีฟ้านะครับเนี่ยขีดทองเท่ๆการเก็บงานดีมากนะครับรอบนี้ผมบอกเลยไม่มีน้ำยาปูดน้ำยา ล่อนอะไรเลยนะครับ blank Cross X ยาวๆไปจนถึงปลาย อ้าวเดี๋ยวดู action นิดนึง ว่าคัน jig action ยังไงนะครับนี่ PE 13นะครับปลายเด้งมาก ผมว่าเหยื่อเริ่มต้น60กรัมก็ได้นะครับ40กรัมเนี่ยก็ยังไหวนะครับ40 60เนี่ยใช้ได้เลยนะครับนี่เด้งมาก เวลา jig ท้ายก็จะเหน็บอยู่ที่จักรแล้เราแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ครับ แล้วก็ผมบอกเลยว่าตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบามาก เบากว่าเรียวโกะนะเบากว่าเรียวโกะ Slow Pitch แน่นอนครับที่จับมาแล้วก็เป็น Blank Cross X โดยส่วนตัว ชอบนะครับนี่ปลายไวมากครับปลายนิ่มนะไม่แข็งเลยปลายนิ่มอยู่13นะครับ13ก็เดี๋ยวลอง action กันนิดนึงดีกว่า นะท้ายยาวประมาณเลยข้อศอกมานิดนึงนะครับนี่เลยข้อศอกมานิดนึง ก็กำลังดีครับเหน็บจักรแล้กำลังดีนะครับอ้าวเดี๋ยวลอง action นะ เอาให้สุดไปเลย คิดว่าเป็นปลากระมงแล้วกันนะครับ นี่ถ้าคิดว่าติดไอโฉมไซส์สัก5โล6โลนี่คงมันน่าดูนะครับ power lift สูงนะครับผมเจ็บมือเลยนะครับเนี่ยเมื่อยเลยเนี่ย อ้าวโอเค โอ้ใช้ได้ครับ ไม่เกิน 2,500 option เต็มๆล้นๆนะครับสวยๆ ดีไซน์แบบ Japan เอ้ามาขอดู PE P4 เรียกมันว่า PE4 แล้วกันนะครับมันก็คือ 1.5 ถึง 4 นะครับ ตัวนี้ P4 เนี่ยผมแนะนำว่าสำหรับคนที่เผื่อที่จะ cast ด้วยนะครับบางทีเราอาจจะ cast เหยื่อ jig cast minnow นะแบบว่าพกไปคันเดียวเป็นค่อนข้างอเนกประสงค์แล้วก็ตกหน้าดินได้แต่ว่าไม่ใช่ไปใส่ตะกั่วลูกละ100กรัม200กรัมอย่างนี้ก็ไม่โอเคนะครับนะบางทีเราใส่ตะกั่วสัก80กรัมถ้าน้ำไม่แรงเงี้ยโอเคสามารถใช้ได้เลยนะครับ รอยสายอินทรีใช้ได้นะครับลูกค้าผมซื้อเป็นรอยสายอินทรี2คนแล้วนะครับสบายๆแล้วก็ cast คือจะบอกว่ามัน cast สู้คันยาวได้ไหมมันอาจจะ cast สู้คันยาวไม่ได้นะครับแต่ว่า มันค่อนข้างจะอเนกประสงค์ มันค่อนข้างจะอเนกประสงค์คือมันก็ถ้ามันจำเป็นต้อง cast มันก็สามารถ cast ได้แต่มันก็สามารถ jig ได้ นะครับมันค่อนข้างจะอเนกประสงค์สำหรับคนที่ชอบแบบรวมๆคือไม่ได้เน้นไปทางด้านใดด้านหนึ่งแบบว่าพกไป2คัน จะไปซื้อปีนึงออกไปงาน jig จริงๆไม่เกิน5ครั้งเนี้ยจะไปถอยคัน cast อีกคันนึงก็ยังไงอยู่ก็เอาตัวนี้ก็ได้ครับทีเดียวจบรวมๆหลักแก๊สเนี่ย PE 4เนี่ยผมว่าเอาอยู่แล้วนะครับความจริง PE 3นี่ก็เหลือเฟือแล้วแต่สำหรับบางคนที่กลัวผิดคิวนะครับก็จะจัด PE 4ก็ได้นะเอาลอง action นิดนึง โอ้พูดซะยืดยาวเอาลองอ้อย นี่ก็แกะจากซองให้ลองดูเลยนะครับไม่มีการเลือกคันนะครับ คว้าคันไหนมาได้ก็ลองหมดนะครับนี่ก็งัดให้ดูแบบเต็มที่ นะ ตัวนี้ อาจจะ เดี๋ยวถ้าลูกค้าที่ไปทะเลกลับจากระนองมามีรูปนะครับก็จะเอามาให้ดูกันนะครับแกเอาไปลุยโฉมงามมาไซส์6ไซส์7โลนะครับงัดจากปะการังออกมานะแล้วก็จะส่งรูปมาให้ ก็เดี๋ยวรอดูติดตามผลงานนะครับแต่ผมว่าราคาแค่เนี้ย กับความสวย action ขนาดเนี้ย ก็อย่าคิดเยอะครับมันสวยจริงๆแล้วมันคุ้มนะมันสุดคุ้มเลยแหละตัวเนี้ยผมชอบมากเลยเบามาก เอางัดอีกสักทีแล้วกัน อ่ะ เอาอันนี้เอาแบบเต็มที่เลยนะ ดู โอเค ก็ มี2เวทนะ PE 13 กับ 1.5 ถึง 4 นะครับ ทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 ได้เลยนะครับ นะก็พิมพ์เอาคันจิก Lito นาบุกิ 1 คันครับ สปิน P4 สปิน P3 อย่างนี้ก็ได้นะครับ มันจะได้เรียกง่ายนะครับนะแอดมินก็จะง่ายต่อการตอบด้วย นะครับ ก็ได้มาประมาณเบอร์ละ 15 คัน ถ้าจำไม่ผิดนะ10 12 หรือ 15 คันประมาณนี้นะครับ ก็รีบหน่อยละกัน นะ ผมไม่อยากให้ใครพลาดนะครับ เพราะว่ามันสวยจริงๆตัวนี้ เอ้า ลืมบอกราคาอีกแล้ว 2,390 บาทนะครับ 2,390 บาท บวกค่าส่ง EMS ทั่วประเทศไทยนะครับ 180 บาท เราใส่ท่อ PVC ส่งนะครับ 180 บาท นะ ไม่ว่าคุณจะอยู่เหนือใต้ออกตกที่ไหนก็ได้ครับ ส่งทั่วประเทศไทย 180 บาท ซื้อ 2 คันก็ 180 บาท นะ ผมฝากไว้อีกหนึ่งตัวนะครับ กับคันLitoนาบุกิ งานจิกนะสวยๆ เทพๆ สักคันหนึ่ง 2,000 กว่าบาท 2390 สวยๆ ครับ นะ ส่วนใครที่จะมารับหน้าร้านแนะนำให้จองก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะพลาดนะครับ มันจะหมดก่อน นะ โอเค ขอบคุณมาก ช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะครับ ครอปรูปให้ติดชื่อสินค้าหรือติดรูปสินค้านะครับ ทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 ได้เลยนะครับ โอเค ไม่มีเก็บปลายทางนะ ขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามรับชม นะ เดี๋ยวถ้ามีสินค้าอะไรใหม่ๆ ก็จะรีบมาอัปเดต แต่ตัวนี้อยากให้มีนะครับ ใครที่คิดว่าจะไปลุยทะเลนะครับ งานจิกงานแคสนะควรจะมีนะครับตัวนี้ คุ้มคุ้มสวยสวยมาก โอเค ไปแล้ว ขอบคุณครับ